มาค่ะ คืนวันฝนตกแบบนี้นะคะ สิงห์ มังกร พิจิก ตุล เมถุน ธนู แล้วก็กรกฎนะคะ สิ่งไม่ดีจะหมดไปจากชีวิต หมดเคราะห์หมดกรรม ทั้งการงาน ทั้งการเงิน ทั้งความรัก จะมีคนเมตตา คำทำนายเป็นของอาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์นะคะ เดี๋ยววันนี้ที่อ่านให้ฟัง แต่ก่อนจะไปฟังขอกดไลค์ กดแชร์ ขอกำลังใจ ขอกำลังใจให้อาจารย์ และกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ ราศีตัวเองนะคะ แล้วก็สาธุมาขอให้ทุกคนเนี่ยเฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ อย่าลืมแชร์นะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ สิงห์ มังกร พิจิก ตุล เมถุน ธนู แล้วก็กรกฎนะคะ ราศีกำลังจะหมดเคราะห์นะคะ คนไม่ดีจะออกไปจากชีวิตนะคะ ดวงชะตานับจากนี้นะคะ คนที่เอาเปรียบคนที่ทำให้เสียใจเนี่ย หรือว่าคนที่หักหลังเราเนี่ย ไม่ว่าจะด้านใดผลกรรมจะสนองชัดเจนนะคะ เอ่อ เริ่มถอยห่างจากชีวิตของเราไปเองนะคะ ใครที่เราเคยคิดว่าไม่ดีนะคะ ก็จะเริ่มแบบเผยท่าแท้นะคะ ถอดหน้ากากออกมาเนาะ เอ่อ ได้เห็นมุมเลวๆ สิ่งไม่ดีคือจะออกไปจากชีวิตนะคะ หมดเคราะห์หมดกรรมต่างๆ คนดีจะเข้ามาทั้งเรื่องของการงาน เรื่องของการเงิน เรื่องของความรักนะคะ คนเมตตาอุปถัมภ์ตลอดทั้งเดือนนะคะ อย่าท้อกับความดีนะคะ เขาบอกนะคะ ให้สะสมบุญบารมีหนุนนำไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้แล้วก็คอยปกปักรักษาให้ดวงของคุณพุ่งแรงสาธุปังๆไปอีกนะคะ เอ่อ ทีนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่อาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์เนี่ยโพสต์ไว้นะคะ บอกว่าอย่าลืมคำสัญญานะคะ ที่เคยเคยไว้ให้กับตัวเองว่าจะให้ครอบครัวสบาย ทำให้คนที่รักไม่ลำบาก และจะไม่ลืมตัวในวันที่สำเร็จ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เกิดในราศีนี้จะสำเร็จสมหวังแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าลืมตัวนะคะ เออ ตรงไปตรงมานะคะ คืออาจารย์เน้นย้ำว่าอย่าลืมตัวนะคะ ทีนี้เนี่ย อาจารย์ก็เปิดไพ่เพิ่มให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านให้ฟังแบบไวๆนะคะ อาจารย์เปิดไพ่เพิ่มทั้งหมดเนี่ยสามดวง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เออสามใบ ขอโทษทีค่ะ สามใบนะคะ เอออาจารย์ขอตั้งอธิษฐานเปิดไพ่ดวง ดวงสามใบนะคะ ในช่วงสองเดือนนี้นะคะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ ไพ่พระอาทิตย์นะคะ หมายถึงว่าดวงกำลังจะเปิดนะคะ เอ่อ หมดเคราะห์หมดกรรม แล้วก็ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายนะคะ ทั้งปัญหาเรื่องของคน ปัญหาเรื่องของงาน และปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ จะเริ่มหายใจหายคอคล่องขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ แต่ตอนนี้คือจะดีขึ้นแล้วนะคะ ส่วน เอ่อครวงครึ่งปีหลังนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะรั่วไหลนะคะ แต่ถือว่ายังดีเนาะเอ่อมีดวงการเงินไม่ติดขัดนะคะ ยังพอมีเข้ามาและหมุนออกไปได้นะคะ มีเงินทองแนะนำให้เก็บเป็นทองคำนะคะ ที่ดินจะช่วยหนุนดวงท่านได้ดีมากขึ้นนะคะ พยายามอย่าให้ใครหยิบยืมนะคะ เพราะว่าหรือว่าเซ็นค้ำประกันนะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะ เจ๊งอะ มากกว่าเดิม โอเคไพ่ใบที่สองนะคะ เด่นเรื่องของ การคิดและการตัดสินใจนะคะ ช่วงเดือนนี้และเดือนหน้านะคะ มีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจในเรื่องใหญ่นะคะ เช่น การตัดสินใจเปลี่ยนงาน เปลี่ยนถิ่นฐานที่อยู่ หรือได้ ทำงานไกลบ้านมากขึ้นนะคะ มีการวางแผนการทำธุรกิจนะคะ ใหม่ๆ ดวงได้คนใหม่ๆนะคะ ก็ คิดดีๆนะคะสำหรับเรื่องของเงินเนี่ยถือว่าเข้ามาแบบรัวๆนะ งานดีเงินก็ดีนะคะอ่ะระวังนะคะอ่ะคนใบที่สามนะคะบอกว่า เตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงดาวต่างๆย้ายนะคะ หลายคนในกลุ่มราศีนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องความเครียดมีเรื่องของความทุกข์ใจนะคะ ก็ให้ระวังนิดนึงเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะคำทำนายไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เพจของอาจารย์เบิร์ดธีรพงศ์นะคะอ่ะชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดทุกอย่างที่คุณทำได้แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นการเปิดคลิปเปิดทางนะคะ เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักจะได้ดูดวงฟรีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นการส่งเรื่องราวดีๆ ส่งสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักคนที่เรารู้จักนะคะ ไปแล้วนะคะ